จะสิบสี่กุมภาแล้วยังไม่มีของขวัญให้แฟนเลย ทำไงดีนะ
แต่แดง
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยพี่ซี
ไหนปัญหาอะไรอะไรบ่นอะไรคนเดียว
ไม่เนี่ยวันนี้อีกไม่กี่วันก็จะสิบสี่กุมภาแล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่มีเตรียมของให้แฟนเลยไม่รู้จะทำอะไรดี
แล้วซึ่งมีแฟนอยู่กี่คน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอนับมือด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
หนึ่งอ่ะหนึ่งคนจ้ะ
อ่าหนึ่งคน
อ่าอยู่เป็นเขาเรียกอยู่เป็น
โอเคก็ออกออกสื่อเนาะก็คือบอกหนึ่งคนไปก่อน
อ่ะ
ก็วันนี้ไม่เคยทำของขวัญให้แฟนเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน
ก็คือเราเราจะทำกันสดๆเลยใช่ไหมอ่ะโอเค
สดๆเลยอันนี้คือไม่ได้เตรียมต้องบอกเลยว่าไม่ได้เตรียม
อ่ะ งั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาเข้าสู่ช่วงโกอยากแนะแอะแอ
ก็อยากแนะแอะแอะ
เริ่มกันเลยไหมชื่อเมนูของเราวันนี้คืออะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่ฟองดู
โอ้โห accent มาเต็มเลย
เดี๋ยวสตรอเบอรี่ฟองดูนะคะ ก็เรามาดูเครื่องก่อนละกัน อ่ะเมื่อกี้น้องเค้กทำไว้แล้วนิดนึงตรงนี้
คือตุ๋นช็อกโกแลตระหว่างที่เราตุ๋นช็อกโกแลตเนาะเราก็จะทำไงต่อเอ่ย
ใช่ ก็จะต้องเอาตัวสตรอเบอรี่
อ่ะเดี๋ยวมาช่วย
ใน YouTube เขาว่ากันว่านะคะเราต้องรู้จักการเสียบนะคะ
คล้ายๆการร้อยมาลัยเนาะต้องเล็งให้ถูกอ่ะ
โอ้ตายละ แม่หญิงนะคะ
นี่ ไม่หนี
นี่อะ
นี่
ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ มันก็จะคล้ายๆรูปหัวใจใดๆอ่ะลองเลยไหมน้องเพชร
เออ อ่ะสวยงามอ๋อ
เราต้องเอาจุกออกไหม
แล้วปกติเนี่ยวาเลนไทน์พี่ซีมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ อาจจะไปทานข้งทานข้าวอะไรแบบนี้ แล้วน้องเพชรล่ะ
อืม
เช้าไปคนนึง เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะโอเค
ไม่ได้เอาเป็นความลับ
อ่ะเป็นความลับอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาลองทำกันเลยแล้วกันนะพี่ซีเนาะ
โอเคอะน้องเพชรลองก่อนเลยอันแรก
อ่ะตอนนี้ก็คือช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ตุ๋นไว้กำลังได้ที่แล้วละลายได้ที่แล้วเสร็จแล้วก็จะจุ่มลงไปจุ่มให้หมดเลยเนาะพี่ซีเนาะ
ค่ะ ละลายแล้วเนาะ อ่าฮะ อืม
อื
อ๋อมันก็ต้องแบบไม่ให้เห็นตัวตัวสตรอเบอรี่เลย
ม อ่าฮะ
ใช่ไหม
อ่าฮะโอ้
โอ้ยหน้าตาดีอยู่นะ
น่าจะดีเชียว
อ่าฮะ เสร็จปุ๊บเราต้องแต่งเลยค่ะ น้องเพชรอยากแต่งอะไรใช่
ก็คือท็อปปิ้งท็อปปิ้งที่มาตอนนี้โอ้ต้องต้องต้องตอนนี้เลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
อ่าฮะโอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้โรยแล้วกัน
โอเค แล้วเราก็ต้อง
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูคนละอัน
อ่ะ
คนละอัน
คนละอันอ่ะอ่ะแล้ว
อ่ะ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแข็งค่ะ
จุ่มลงไปในน้ำแข็ง
อืม อ่ะ มาดูของซีบ้างนะคะ ค่ะ ก็เราจุ่มลงไปในสตรอเบอรี่
อืม
นะคะ อืม
ในระหว่างนี้
ให้มันทั่วๆนะอ่ะเราก็อาจจะ
ขายขายของนิดนึงในระหว่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมีการจัดเนี่ยลงภาชนะนี้ซึ่งภาชนะนี้จะเป็นแบบนี้ เป็นตัวสินค้าใหม่ที่จะขายที่ Grow Packaging ของเรา อ๋อเอาจริงๆมันไม่ต้องมันไม่ต้องใส่หมดหรอแล้วทำไมพี่ซีไม่บอก
ครั้งแรกไงครั้งแรกลองลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่รักครั้งแรกแต่ก็แปลกลืมไม่ลงเออฝากมาแล้วเนี่ยวาเลนไทน์
บะ
อ่ะ
น้องเพก พี่กำลังคิดว่าแฟนเราจะรู้สึกยังไงกับ
โอ๊ยออกมาเป็นแบบนี้อ่ะโอ๊ยแต่มันก็น่ารักนะ
ตัว หรือ มันก็น่ารักมันก็จุ่มจิ๋มในแบบของแม่อนุดูของดูของน้องเพกก่อน คือตอนนี้ไม้โผล่แล้ว
อืม
ให้ดูลองดู
แล้วทำไมไม้มันโผล่ออกมาอย่างเงี้ย อ่ะ
อ่ะลองมัน
ยังไม่จบเท่านี้ยังไม่จบเท่านี้ก็คือ
เดี๋ยวมันมีตกแต่งได้อีกอ่ะเดี๋ยวเราอีกอันนึงเดี๋ยวเราอีกอันนึง
ตกแต่งได้อีกตกแต่งได้อีกอ่ะฮะ
หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องเสียบลงไปในนี่ไหมน้ำแข็งไหมเราลองดู เรียบร้อยแล้ว
อ่า
สำหรับตัวสตรอเบอรี่ฟองดูของเราสองคน
อื้อหือ
หน้าตามันก็
ใช้ได้ใช้ได้แหละ
แต่อย่าใช้
อย่าใช้ดีกว่า
เออโอเคอ่ะเดี๋ยวน้องเพชรมาลองจัดใส่กล่องตัวไฮบริดตัวนี้ดูค่ะ
น่ารักน่ารักแบบนี้ กล่องอย่างนี้เป็นยังไงนะพี่ซีขายของนิดนึง
ตัวนี้ก็จะเป็นด้านด้านล่างจะเป็นกระดาษคราฟนะคะแล้วก็ตัวฝานี่ก็จะเป็นตัวพลาสติก
อืม
พี อี ที นะคะด้านในก็จะมีการเคลือบ
อืม
เคลือบสามารถใส่ของเหลวได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็
ก็คือมั่นใจได้ว่าเป็นอาหารแล้วแบบจะไม่มีสาร
ใช่ฟู้ดเกรดแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวซีลองวางให้ดูนะคะ
ปนเปื้อนใช่
ได้โยได้โยอ่ะปิดฝาค่ะ
อ่า ปิดฝา
ได้ไหม แกลกหนึ่งค่ะจะประมาณแกลกหนึ่ง โอเค
อ่าแค่นั้นเสร็จแล
อ่าก็อาจจะผูกโบนะคะแล้วก็เขียนการ์ดเล็กๆนะคะ
้ว อืม
ก็ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของแทนใจ
ในวันวันวาเลนไทน์หลายคนแบบ
นะคะ
ก็สำหรับวันนี้โกอยากแนะก็ต้องขอลาตุไปแล้ว
อือหือถ้ายังไงฝากติดตามค่ะ
ฝากติดตาม
Facebook YouTube นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Go Packaging Thailand ค่ะกดกระดิ่งเอาไว้นะคะเผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆมีสาระน่ารู้อยากดูคลิปทำอะไรอ่ะก็
อืม
ทักมาบอกกันได้นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ ค่ะสัญลักษณ์ แอดค่ะ G R O W P A C K Go Pack นะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งลิงก์ลิงก์เขียนข้อความเอาไว้ให้ด้านล่าง
โอเคได้เลยสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ